ภาค2ครับ ยังเครียดอยู่ครับ ดูเครียด กูหลับดีกว่า กูอยากหนีความจริง หางหด ท่านผู้ชมดูหางที่หดนะครับ หดกระดิกแล้วครับ หดหลบเลยนะครับ เครียดไหมลูก ขอมือหน่อย ตอนนี้ทำอะไร หีจะไม่ทำ ไม่ว่าจะกินข้าวหรือขอมือ ขอมือหน่อย ไม่จริงเหรอ งั้นแม่มีเอารองเท้าวางบนหัวหนูนะ ได้ไหมลูก เอารองเท้าวางบนหัว ดูนะครับ หมากายกรรม <laughs> นิ่ง นิ่งขนาดว่าเอารองเท้าวางบนหัวได้ หนึ่งข้างแล้วนะครับ เราจะทำให้ดูว่าเราวางได้กี่ข้างนะครับ วันนี้ ข้างที่สองนะลูก นิ่งๆนะลูก นิ่งๆ เดี๋ยวแม่วางไม่ดีเอง นิ่งๆนะลูก นิ่งๆ โอ้ เห็นไหมครับ กายกรรมหมาเก่งมากนะครับ สามารถนะครับ